พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย นานับประการ ล้วนทรงคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน ในด้านการศาสนา แม้ทรงเจริญพระชนมายุในต่างประเทศ แต่ทรงยึดมั่นในพระพุทธศาสนาและความเป็นไทย ทรงปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ ท่ามกลางมณฑลสงฆ์ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โปรดเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการพระพุทธรูปในพระอารามต่างๆ ทรงตั้งพระราชฤทัยที่จะทรงผนวดในบวรพระพุทธศาสนา พระราชทานพระราชทรัพย์บำรุงวัดวาอาราม และยังพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่ศาสนาอื่นๆด้วย ด้านการศึกษา สนพระราชฤทัยการดำเนินงานของสถานศึกษา และสถานที่ที่ให้ความรู้แก่ประชาชน นอกจากเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรหอสมุดแห่งชาติ และสถานศึกษาต่างๆ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพิ่มโรงเรียนแพทย์ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อผลิตแพทย์ได้เพียงพอช่วยเหลือประชาชน ซึ่งปัจจุบันคือคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว อย่างพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างอาคารเรียน หอประชุม และบ้านพักครู โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย และสร้างโรงพยาบาลที่จังหวัดลพบุรี พระราชทานนามว่าโรงพยาบาลอานันทมหิดลด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ทรงพระราชอุตสาหะ เสด็จพระราชดำเนินออกไปเยี่ยมเยียน และทอดพระเนตรทุกสุขของพระสงฆ์นิกร ทั้งในพระนครและต่างจังหวัด พระราชกรณียกิจสุดท้ายที่ทรงปฏิบัติ คือเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเกษตรกรที่บางเขน เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 ในวันนั้นทรงหว่านข้าวในแปลงนาสาธิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยพระองค์เอง เพื่อเป็นขวัญ เป็นกำลังใจ และเป็นสิริมงคลแก่ชาวนาไทยทั้งปวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 สิริรวมพระชนมายุ 21 พรรษา อยู่ในสิริราชสมบัตินาน 12 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ในวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2493 ณ พระเมรุมาตรท้องสนามหลวง พระสงฆ์นิกรทั่วประเทศต่างมาถวายพระเพลิงพระบรมศพอย่างเนืองแน่น ด้วยทราบตระหนักในน้ำพระราชฤทัยที่ทรงรักและทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรเป็นที่สุด และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชน และเพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกองทุนอานันทมหิดลขึ้นในปี 2498 เพื่อพระราชทานทุนให้นักศึกษาผู้มีความสามารถยอดเยี่ยมไปศึกษาต่อให้ถึงระดับความรู้ชั้นสูงสุดสาขาต่างๆอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาประเทศชาติและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ต่อมาจึงได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิอนันทมหิดล นอกจากนั้นยังพระราชทานพระราชทรัพย์แก่มูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเป็นทุนบูรณปฏิสังขรณ์วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล และเพื่อส่งเสริมการศึกษาของพระสงฆ์และสามเณรในพระอารามนั้น